วัตถสูตร ว่าด้วยผ้า สาวัตถีนิทาน ดูกรภิกษุทั้งหลาย ผ้าที่ทอด้วยด้ายชนิดใดชนิดหนึ่ง ผ้าของชาวกาสี บัณฑิตกล่าวว่า เลิศกว่าผ้าที่ทอด้วยด้ายเหล่านั้น แม้ฉันใด กุศลธรรมเหล่าใดเหล่าหนึ่งทั้งหมดนั้น มีความไม่ประมาทเป็นมูล รวมลงในความไม่ประมาท ความไม่ประมาทบัณฑิตกล่าวว่า เลิศกว่ากุศลธรรมเหล่านั้น ฉันนั้นเหมือนกัน ดูกรภิกษุทั้งหลาย อันภิกษุผู้ไม่ประมาท พึงหวังข้อนี้ได้ว่า จักเจริญอริยมรรคประกอบด้วยองค์แปด จักกระทำให้มากซึ่งอริยมรรคประกอบด้วยองค์แปด ดูกรภิกษุทั้งหลาย ก็ภิกษุผู้ไม่ประมาท ย่อมเจริญอริยมรรคอันประกอบด้วยองค์แปด ย่อมกระทำให้มากซึ่งอริยมรรคอันประกอบด้วยองค์แปดอย่างไรเล่า ภิกษุในธรรมวินัยนี้ ย่อมเจริญสัมมาทิฏฐิ อันอาศัยวิเวก อาศัยวิราคะ อาศัยนิโรธ น้อมไปในการสละ ย่อมเจริญสัมมาสังกัปปะ สัมมาวาจา สัมมากัมมันตะ สัมมาอาชีวะ สัมมาวายามะ สัมมาสติ สัมมาสมาธิ อันอาศัยวิเวก อาศัยวิราคะ อาศัยนิโรธ น้อมไปในการสละ ดูกรภิกษุทั้งหลาย ภิกษุผู้ไม่ประมาท ย่อมเจริญอริยมรรคอันประกอบด้วยองค์แปด ย่อมกระทำให้มากซึ่งอริยมรรคอันประกอบด้วยองค์แปด อย่างนี้แล จบสูตรที่สิบสาม จบอัปปมาทวรรค รวมพระสูตรที่มีในวรรคนี้คือ หนึ่ง ตถาคตสูตรที่หนึ่ง สอง ตถาคตสูตรที่สอง สาม ตถาคตสูตรที่สาม สี่ ตถาคตสูตรที่สี่ ห้า ปทสูตร หก กูตสูตร เจ็ด มูลคันธสูตร แปด สารคันธสูตร เก้า บุพคันธสูตร สิบ กุฏราชาสูตร สิบเอ็ด จันทิมสูตร สิบสอง สุริยสูตร สิบสาม วัฏสูตร